ใจกฎสัจธรรมข้อนี้ คุณจะมั่งคั่งตลอดกาลเลยนะคะ ครูอยากจะบอกว่าทำไมอ่ะครูถึงสอนให้เราขอบคุณเงินทุกจำนวน ไม่ว่าจะเป็นเงินสลึงเงินบาท เงิน2บาท เงิน5บาท เงิน10บาท เงิน100บาท เงิน 1,000 บาท 10,000 บาท100,000 1 ล้าน หรือเงิน10ล้าน เงิน100ล้าน ครูอยากจะบอกเราว่าจักรวาล หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเรียก เขาแยกไม่ออกหรอกนะคะว่า5บาทอ่ะมันน้อย หรือ100ล้านอ่ะมันมาก เขาแยกไม่ออก เขาไม่รู้ เพราะเขาฟังภาษามนุษย์ไม่รู้เรื่อง แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาล เขาฟังความรู้สึกคำพูด อารมณ์ การตื่นเต้นของคุณน่ะ ที่คุณพูดออกมาเป็นคำพูดว่าคุณจะเอาเท่าไหร่ เงินจำนวนเท่าไหร่ แล้วคุณก็มีความรู้สึกซาบซึ้งขอบคุณ และคุณก็ตื่นเต้นกับจำนวนเงินนั้น ทีเนี้ยครูอยากจะบอกว่า เราซาบซึ้งขอบคุณเงินทุกจำนวนแล้ว เราก็ต้องกล้าพูดถึงเงินจำนวนมากๆ เราถึงจะได้รับเงินในจำนวนมากๆ ไม่ใช่ว่าแสนเดียวก็พอละ1 ล้านมันเยอะไป ไม่ต้องเยอะค่ะ พูด